โรงเรียนบ้านสำโรงตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง บ้านสำโรง ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง นายธีรัตน์ กันตัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบเก้า คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน โรงเรียนบ้านสำโรงได้ดำเนินการตาม เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ดังต่อไปนี้ การที่หนึ่ง กำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียน หนึ่ง มีการจัดทำนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ เป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามโดยผู้บริหาร ติดไว้ในจุดที่บุคลากรและนักเรียนมองเห็นชัดเจน และเก็บไว้ในแฟ้มคำสั่ง ให้ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ รับปฏิบัติ สอง มีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร รวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในและนอกโรงเรียน โดยมีการระบุการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน และมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืน สาม มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางที่หลากหลาย มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียนปลอดบุหรี่ หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน สอง มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ในโรงเรียน เช่น จำนวนผู้สูบบุหรี่ ความต้องการเลิกบุหรี่ การพบเห็นละเมิดการสูบบุหรี่ โดยใช้แบบสำรวจและการสัมภาษณ์ สาม มีการติดตามผลการดำเนินงานโดยคณะทำงานของโรงเรียน ในรูปแบบการประชุม การสัมภาษณ์ การแสดงความคิดเห็น และรายงานผลการดำเนินงาน การที่สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ ดังนี้ หนึ่ง มีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้าออกโรงเรียนทุกช่องทาง สอง มีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้าออกอาคารและภายในอาคารสถานที่ สาม ไม่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการสูบบุหรี่ เช่นที่เขี่ยบุหรี่ สี่ มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียน โดยติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียน มีพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาคอยตรวจดูแลและสอดส่องอย่างสม่ำเสมอ มีชมรม Gen Z สำโรงพาวเวอร์ โรงเรียนบ้านสำโรงช่วยสอดส่องดูแล และรายงานผล ห้า มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียน ทำอาคาร บริเวณ และห้องน้ำให้เป็นระเบียบ สะอาดเรียบร้อย สวยงาม ติดป้าย ปลอดบุหรี่ และมีจุดเช็คอินเพื่อปลอดบุหรี่ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มีการวางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในรายวิชาและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร หนึ่ง ในหลักสูตรสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด แปดสาระวิชา มีแผนการจัดการเรียนรู้ สร้างความตระหนักโทษของบุหรี่ มีกิจกรรมและใบงานให้นักเรียนได้ทำและฝึกปฏิบัติ สอง สอดแทรกเรื่องบุหรี่เข้าไปในกิจกรรมนอกหลักสูตรที่มีตามปฏิทินกิจกรรมในโรงเรียน เช่น วันวิสาขบูชา การเลือกตั้งประธานนักเรียน การอบรมคุณธรรม จริยธรรมประจำสัปดาห์ การประชุมสภานักเรียน กิจกรรมครูแด การแข่งขันกีฬา วันไหว้ครู และวันเด็กแห่งชาติ มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ ชมรม Gen Z สำโรงพาวเวอร์ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกันเพื่อควบคุมยาสูบ ทั้งในบริเวณโรงเรียนและนอกโรงเรียน การเดินรณรงค์ กิจกรรมเสริมหลักสูตร และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สอง ส่งเสริมให้นักเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย เช่น การประชุม การเดินรณรงค์วันสำคัญต่างๆ หอกระจายข่าวหมู่บ้าน เพจโรงเรียน โดยใช้แผ่นพับ การพูด และแอปพลิเคชันต่างๆ สาม ส่งเสริมนักเรียนสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตนเองจากการสูบบุหรี่ สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่ เช่น การเดินรณรงค์ในวันต่างๆ ประกาศหอกระจายข่าวหมู่บ้าน ห้า ร่วมจัดสภาพแวดล้อมให้โรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ทำให้โรงเรียนสะอาด สวยงาม ติดป้ายต่างๆ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ หนึ่ง มีกระบวนการป้องกัน คัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการคัดกรองนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ครูประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ผ่านการประชุม การใช้โทรศัพท์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ในการช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ สอง มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ ให้เลิกสูบบุหรี่ และติดตามผลการเลิกสูบบุหรี่ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้คลินิกเสมารักษ์ สาม มีกระบวนการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่เข้าสู่ระบบการบริการเลิกบุหรี่ตามความเหมาะสม และติดตามผลการเลิกสูบบุหรี่ของนักเรียนที่เข้าสู่ระบบบริการเลิกอย่างต่อเนื่อง สี่ จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโทษพิษอันตรายและโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่แก่นักเรียน เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด และค่ายคุณธรรม ห้า จัดกิจกรรมด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ทำให้นักเรียนมีความสุข เพลิดเพลิน สนุกสนาน และได้ความรู้ เพื่อนักเรียนจะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ หก กิจกรรมครูตำรวจแด สอนนักเรียนเกี่ยวกับบุหรี่และโทษของบุหรี่ มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หนึ่ง โรงเรียนจัดประชุมผู้ปกครอง พร้อมแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบ ถึงนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ ตามกฎหมายและบทลงโทษ สอง ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ให้แก่เยาวชน จัดให้บริเวณรอบโรงเรียนในรัศมี ห้า เมตร ไม่มีร้านค้าขายบุหรี่ให้กับนักเรียน มีหนังสือถึงร้านค้า แจกนโยบายและสติกเกอร์ปลอดบุหรี่ ติดป้ายหน้าโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ภายในหมู่บ้าน สาม ผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ สี่ นักเรียนเดินรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในบริเวณหมู่บ้าน ชุมชนใกล้เคียง พร้อมทั้งแจกเอกสาร แผ่นพับ ความรู้เรื่องบุหรี่และสุขภาพ ตลอดจนแจกสติกเกอร์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ห้า โรงเรียนให้ความร่วมมือกับหน่วยงานและชุมชนในการจัดนิทรรศการความรู้เรื่องบุหรี่และสุขภาพ จัดนิทรรศการที่โรงเรียน ห้องเรียนให้ผู้ปกครอง ชาวบ้าน รับทราบและชมผลงานนักเรียน โรงเรียนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ กับโรงเรียนบ้านวังชัย และบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ โดยผู้อำนวยการและครูผู้รับผิดชอบโครงการ เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นวัตกรรมสำโรง Power Anti Smoking พลังสำโรงต้านการสูบ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ หนึ่ง โครงงานสื่อสร้างสรรค์ต้านการสูบ ผู้รับผิดชอบ ชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สอง โครงงานสมุนไพรห่างไกลบุหรี่ ผู้รับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม โครงงานเห็ดนางรมเงินล้านต้านบุหรี่ ผู้รับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ โครงงานเหรียญโปรยทานต้านบุหรี่ โครงงานสมุนไพรดอกหญ้าขาวต้านบุหรี่ ผู้รับผิดชอบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลจากนวัตกรรมสำโรง Power Anti Smoking พลังสำโรงต่อต้านการสูบ ทำให้เกิดผลดีเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จะได้ไม่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สอง มีความสนุกสนานเพลิดเพลินและได้ความรู้ ทำให้ไม่คิดที่จะไปยุ่งเกี่ยวบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สาม เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และของส่วนรวม ทำให้มีรายได้ระหว่างเรียนจนไม่คิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สี่ น้ำสมุนไพร น้ำมะนาว ผลไม้เปรี้ยวจัด มีวิตามินซีสูง เปลือกมีรสเฝื่อน ขม ซึ่งวิตามินซีในมะนาวจะช่วยเปลี่ยนรสชาติของบุหรี่ให้เฝื่อน ทำให้ไม่อยากสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และลดอาการอยากนิโคตินได้ อีกทั้งยังช่วยขจัดคราบบุหรี่ได้อีกด้วย ห้า น้ำสมุนไพร น้ำมะม่วงหาว มะนาวโห่ ผลไม้ที่มีตามหมู่บ้าน หาได้ง่าย ช่วยรักษาโรคถุงลมโป่งพอง จากการสูบบุหรี่ได้ดีมาก และลดความอยากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หก สื่อสร้างสรรค์ นักเรียนจะได้ความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ ทำให้ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เจ็ด สมุนไพรไทย ดอกหญ้าขาว ลดความอยากบุหรี่ ชะเอมเทศ แก้คอแห้ง ช่วยให้ชุ่มคอ และบำรุงร่างกาย น้ำมันยูคาลิปตัส ช่วยลดความเครียด และทำให้จิตใจสงบ ช่วยให้สดชื่น ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า ลดความโกรธ พลังสำโรงมุ่งมั่นตั้งใจ ห่างไกลบุหรี่ หลีกหนีอบายมุข